สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man Freedom นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือ ซิมนะครับเอ่อ มือถือนะครับ ซึ่งผมลงทุนซื้อมาประมาณ เจ็ดสิบบาทนะครับ ก็เห็นคลิปฝรั่งเขาทำครับผมนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมาทดสอบทดสอบทำให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะเอา นี่นะครับสายเป็นสายแลนนะครับ สายแลนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ต่อใส่ซิมลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อเอาไปเสียบต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อเราใช้เน็ตประมาณนั้นครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามีสายแลนที่ไม่ใช้นะครับมีกรรไกรครับ ตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อยาวหน่อยนะครับ เผอิญไม่มีคัตเตอร์นะครับ ก็เลย เอาใบมีดโกนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากลองทำนะครับ ก็สามารถใช้ มีดคัตเตอร์ได้นะครับ สายแลนนี้ต้องค่อยๆทำนะครับผม เพราะว่ามันเปราะบางครับผม ถ้าเราไปถูกสายใดสายหนึ่งขาดมันก็จะ ใช้ไม่ได้นะครับ ค่อยๆปอกครับ สายเยอะแยะเลยครับผม ในสายแลนของเรานะครับ จะแยกสายให้นะครับ สายที่เราจะเอานะครับผมก็คือ นี่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ สี สีเขียวนะครับ นี่สีเขียวนะครับ แล้วก็สี สีส้มนะครับผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือสี นี่นะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม สีดำนะครับ น้ำตาลนะครับ ให้เข้าใจนะครับ ส่วนสายที่เราจะต้องตัดทิ้งที่เราไม่เอานะครับ มันจะเป็นสายขาวครับผม แล้วก็เป็นลายๆนะครับ เป็นลายสีส้ม สีเขียว สีอะไรนะครับผม นะครับ ให้เราตัดออกนะครับ นี่นะครับ ครับ ต่อไปพอเราเลือกสายที่จะใช้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการปอกสายครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไฟแช็กลนเลยนะครับ ก็อาจจะดูเถื่อนกันไปนะครับ ก็จะว่ากันนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ ก็เลยกระดาษทิชชู่ แบบบ้านๆนะครับผม อุปกรณ์ ประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็เรามีอะไรเราก็เอามาประยุกต์ใช้เอาครับ นี่เราก็อาจจะปอกยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ ตัดออก ตัดออกหน่อยนะครับ ให้มันเหลือ เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับผม ก็ให้เรา ครับ ต่อไปเราก็เอาตะกั่วเชื่อมนะครับผม ใส่ไปทองแดงไว้นะครับ เพื่อเวลานั้นเราจะเชื่อมง่ายๆนะครับ มือสั่นนะครับผม ไม่ได้ถอนครับ นี่นะครับ เราก็เชื่อม ตะกั่วให้มันติดกับปลายสายไว้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะนะครับผม นิดๆก็พอครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ ซิมครับ ซิมครับ เดี๋ยว เราจะเชื่อมติดช่องไหนนะครับผม ผมจะเอา นี่นะครับ เชื่อมตามที่รูปที่โชว์ขึ้นหน้าจอ ขึ้นบนหน้าจอเลยนะครับผม เดี๋ยวจะเอามีดโกนขูดก่อนนะครับผม นะครับ เพื่อที่เราจะเชื่อมติดง่ายนะครับ เอาต่อไปขูดนะครับ นี่ครับ ขูดแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ สี่ช่องนี้นะครับผม คือช่องที่เราจะ เอา ตัวนี้นะครับ มาเชื่อมใส่นะครับผม นะครับ ทีละช่องครับผม อ่ะ ไปกันเลยครับ ครับ นี่นะครับ ก็ดูสังเกตมุม มุมซิมให้ดีๆนะครับผมนะครับ มันจะมีตรงที่ว่าหักมุมอยู่นะครับผม นะครับ ให้เราเชื่อมตามผังที่ว่าผมทำ ขึ้นรูปไว้ให้บนด้านบน ด้านบนหน้าจอนะครับผม ด้านบนหน้าจอนี้นะครับ ก็ให้เราค่อยๆเชื่อมนะครับผม ไม่ต้องใส่ตะกั่วเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะ ร้อนเกินไปนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ เชื่อม แบบนี้นะครับผม เชื่อมได้ทุเรศมากครับ ต้องขอไปด้วยนะครับผม ก็ยากพอสมควรนะครับผม ก็ซิมนี้นะครับผมผมซื้อมาราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็ ก็ไม่ขอบอกนะครับผมว่าเป็นค่ายอะไรครับผม ก็มันจะมีเน็ตนะครับผมมันจะมีเน็ต อยู่ข้างในซิมด้วยนะครับผมว่าเป็นซิมใหม่นะครับผมพยายามหาซิมเก่าที่ไม่ใช้งานแล้วมันหาไม่มีครับผมก็เลยลงทุนไปซื้อ ซิมใหม่มาทดลองกันให้ดูเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้เป็นเน็ตฟรีหรือเปล่านะครับแต่ว่าคลิปเขาบอกว่าเป็นเน็ตฟรีนะครับผมนะครับ ก็พอดีมันมี โปรโมชั่นนะครับผมอินเทอร์เน็ตที่มันอยู่ในซิมอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงโปรโมชั่นหมดนะครับผมหรือว่าหมดโปรโมชั่นในซิมนะครับผมจะมาอัปเดตให้ทำใช้ได้จริงนะครับจะมาอัปเดตให้ ฟังกันอีกทีนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็เอามาทดลองก่อนครับผมว่าต่อแบบนี้ทำแบบนี้นะครับผมว่ามันจะเสียบแล้วใช้ได้จริงมันจะมีสัญญาณจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป test กันนะครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่าครับผม พอดีเห็นฝรั่งมันทำครับผมมันก็เขาไม่ได้พูดอะไรนะครับคลิป เขาก็ เอ่อเป็นคลิปแล้วก็ทำให้ดูแล้วก็ใส่เสียงดนตรีนะครับผมไม่มีคำพูดอธิบายอะไรครับ ผมก็เลยจำมาก็เลยอยากเอามาลองดูครับผมว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับ นี่นะครับเสียบ นี่นะครับเสียบนี้ ตอนนี้ผมปิด ไวไฟ อยู่นะครับ เสียบแล้วมัน ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยครับ นะครับ อาจจะเป็น กับที่ว่าผมเชื่อมมันอาจจะ ขั้วมันอาจจะชนกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นเลยครับ อันนี้ ทำไมมันเข้าได้ครับ มันเข้า Google ได้ครับ Wow. Google เข้าได้ครับ เสร็จ
ก็เข้า YouTube เจ้า เข้า YouTube ไปเลย YouTube
ไม่มีอินเทอร์เน็ต นะครับ อันนี้จริงมันเสียบ อันนี้ก็เหมือนเป็นสายแลนนะครับผมเสียบไปแล้วมันก็น่าจะมีขึ้นเป็นไอคอนการเสียบสายแลนนะครับ แต่นี่มันไม่ขึ้นนะครับผม ก็ อาจจะเป็น เป็นเพราะ ผมเชื่อมนะครับผมเชื่อม มันอาจจะ ชนกันนะครับผมขั้วนะครับ พอดีผมซื้อมาสองซิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำอีกซิมหนึ่ง เชื่อมให้มันดีๆกว่านี้นะครับ ก็ไม่งั้นก็มันเป็น คลิปฝรั่งครับผมผมลองทดสอบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ซิมต่างประเทศซิมประเทศเขาอาจจะแตกต่างกันกับซิมบ้านเรานะครับผมนะครับ ทำมาข้างในมันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมลองดูอีกอันนึง ลองดูอีกซิมหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะถ้ามันใช้ได้ผมจะมาอัปเดตนะครับผมให้ดูกันนะครับผม แต่ตอนนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่า เป็นการทดสอบนะครับผมทดสอบทดลองนะครับว่าทำประมาณนี้นะครับผมนะครับมาบอกวิธีทำกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ก็ยังไงก็ตามก็มันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะลองทำใหม่นะครับผม ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ